เรือริ้ว ทิวธงสลอน สาครลานครันคลื่น ฟอง
จากคำนิยามที่ว่าจะพัฒนาความคิด จิตสำนึกความเป็นไทย ปรับตัวได้ทุกสังคม ซึ่งคำนิยามดังกล่าว โรงเรียนประถมทวีธาภิเษกได้นำมาใช้เป็นปรัชญาในการบ่มเพาะนักเรียนของตน จนเป็นที่เชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชนตลอดมา เป็นเพราะปรัชญาการศึกษาที่ชัดเจน และคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า งามจรรยา รักสามัคคี มีวินัย ใฝ่รู้ อยู่อย่างพอเพียง ซึ่งใช้เป็นบรรทัดฐานในการอบรม และพัฒนานักเรียนให้เป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพ มีความเจริญงอกงามทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายสำคัญในการจัดการศึกษาของชาติ สถานศึกษาหรือโรงเรียนที่ดีจะต้องมุ่งผลิตนักเรียนที่ดี มีคุณภาพให้แก่สังคม เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ที่ยึดมั่นของผู้บริหารโรงเรียนประถมทวีธาภิเษกสืบเนื่องตลอดมา ด้วยวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่าผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานร่วมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ทำให้โรงเรียนเป็นที่ไว้วางใจของผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาในทุกระดับชั้นเรียน จุดเริ่มต้นโรงเรียนประถมทวีธาภิเษกเปิดเรียนเป็นครั้งแรกในวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2445 โดยใช้ชื่อโรงเรียนทวีธาภิเษก ในอดีตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างโรงเรียนเพื่อถวายเป็นอนุสรณ์สถาน เนื่องในวโรกาสครองราชย์ยาวนานเป็นสองเท่าของสมเด็จพระอัยกาคือรัชกาลที่ 2 ในวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงประถมศึกษาปีที่ 7 และใช้ชื่อว่า โรงเรียนประถมทวีธาภิเษก โรงเรียนประถมทวีธาภิเษกที่ตั้งอยู่บริเวณด้านทิศเหนือของวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหาร เดิมเป็นพระราชวังในสมัยกรุงธนบุรี ในเนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา มีอาคารเรียน 3 หลัง หลังแรกเป็นอาคาร 3 ชั้น หลังที่ 2 และหลังที่ 3 เป็นอาคารเรียน 2 ชั้น ปัจจุบันเปิดทำการสอนเป็น 2 ระดับคือ ระดับอนุบาล และระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบัน นายกฎทบวง รัตนพลที เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ เรียนดี มีมารยาทงาม โรงเรียนประถมทวีธาภิเษกมีโครงการพัฒนาด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน โดยเชิญชวนชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เช่น เชิญผู้ทรงคุณวุฒิ หรือวิทยากรท้องถิ่น ที่มีความเชี่ยวชาญด้านอาชีพเฉพาะ เป็นวิทยากรส่งเสริมสนับสนุน ให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความถนัด และความสนใจในชุมชนต่างๆ นักเรียนมีความสามารถด้านดนตรีไทย ซึ่งจะเสนอเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ผู้เรียนมีความสามารถด้านดนตรีไทย และยังนำนักเรียนเข้าร่วมประกวดการแข่งขันดนตรีไทย จนได้รับรางวัลระดับชาติ นอกจากนี้ยังส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน อาทิ ดุริยางค์ นาฏศิลป์ กีฬา ขับร้องประสานเสียง และงานฝีมือร้อยลูกปัด ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้แก่นักเรียน โรงเรียนประถมทวีธาภิเษกได้จัดการเรียนรู้โดยนักเรียนเป็นศูนย์กลาง นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง โดยการร่วมกับสภาการศึกษาจัดการเรียนการสอนตามแบบ Constructionism โดยการจัดกระบวนการเรียนรู้ในหลักสูตรท้องถิ่น เรื่องเรารักวัดอรุณ การจัดการความรู้จะจัดในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยกระบวนการ 5 ขั้นตอน คือ ถ่ายโอนความรู้เดิม เพิ่มเติมประสบการณ์ใหม่ ใส่ใจปฏิบัติจัดให้มีการประเมิน เพลิดเพลินแบ่งปัน จัดบรรยากาศการเรียนการสอนเป็นเชิงบวก ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากการเรียนรู้ และโรงเรียนประถมทวีธาภิเษกได้เป็นแกนนำในการจัดการเรียนรู้ตามแนวคอนสตรักชั่นนิซึมให้กับโรงเรียนในกลุ่มกรุงเทพมหานคร และโรงเรียนในต่างจังหวัด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนประถมทวีธาภิเษกมุ่งมั่นที่จะผลิตและยกระดับขีดความสามารถของนักเรียนและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ก้าวไกลทั้งในด้านวิทยาการและเทคโนโลยี โดดเด่นในด้านภาษาและมีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อมๆทุกด้าน โดยเริ่มปลูกฝังตั้งแต่ประถมวัย เด็กจะได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มุ่งพัฒนาให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพ จากนั้น โรงเรียนยังส่งเสริมสนับสนุนด้านอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียน นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงอย่างแท้จริง มีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องศิลปะ ห้องดนตรี และห้องจริยะ เป็นต้น ด้านบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาบุคลากรภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความรู้และทักษะการสอน โรงเรียนได้ปรับปรุงห้องเรียน อาคารเรียน และภูมิทัศน์โดยรอบสม่ำเสมอ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้และศูนย์การเรียนรู้อย่างยั่งยืน เพื่อทางโรงเรียนมีความตระหนักว่าสภาพแวดล้อมที่ดี บรรยากาศที่ร่มรื่น เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้นักเรียนตั้งใจใฝ่เรียนรู้ กว่า 50 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนประถมทวีธาภิเษกดำเนินตามนโยบายที่ตั้งไว้อย่างยึดมั่น ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดี เก่ง และใฝ่เรียนรู้ สมกับความมุ่งหมายของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ